อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว เอ่อ ฝากบอกหน่อยว่า ได้ยินเสียงชัดหรือเปล่า ภาพชัดไหม เสียงชัดไหม ฝากเช็คดูนิดนึง ถ้าภาพชัดเสียงชัดฝากบอกหน่อย เป็นไง ชัดไหมเอ่ย วันนี้หมอไลฟ์จากทางสองช่องทางนะคะ มีทาง เอ่อ YouTube นะ แล้วก็มีทาง TikTok ด้วย อ่า โอเค มาละ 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 ถ้าเกิดว่าภาพชัดเสียงชัดฝากกดหนึ่ง ฝากคอมเมนต์กดหนึ่งให้หน่อย เป็นไงบ้าง ปึ้ง อ่ะ โอเค มันยังต่ออยู่เลยนะ <laughs> ทาง YouTube ยังต่ออยู่เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีไหม ไม่เป็นไรเริ่มไปเลยละกันเพราะว่าเดี๋ยวยังไงทุกคนสามารถไปดูย้อนหลังทาง YouTube ได้ YouTube จะมีโพสต์เป็นลิงก์ให้เลยตลอดนะคะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของการค้นหาความสุขในบั้นปลายของชีวิตเออเป็นยังไงก่อนอื่นคุยกันก่อนว่าทำไมวันนี้หมอแนนถึงยกเรื่องนี้ขึ้นมาคุย อ่าภาพเสียงชัดฝากกดหนึ่งนะคะนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเผื่อถ้าเกิดว่าอยากให้ใครที่เรารู้จักมาฟังเรื่องนี้นะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โรงเรียนไม่มีสอนนะ ที่ทำงานก็ไม่น่าจะมีสอนอืม นะแต่วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันเพราะ โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญคือประเด็นก็คือเมื่อประมาณสักอาทิตย์ก่อน อาทิตย์ก่อนเนี่ยหมอได้ไป ให้ความรู้ บ้านบางแคอ่าได้ไปที่บ้านบางแคนะแล้วก็เหมือนแบบก็ได้เจอผู้สูงอายุหลายคนนะเนาะอ่าบางคนเนี่ยเขาก็ ภาพที่คิดไว้มันต่างนะคือไม่เคยไปบ้านบางแคมาก่อน ไปที่ไปใช่ไหมแล้วก็ คือพอไปถึงเนี่ยเอ้ยสถานที่มันก็ร่มรื่นมากเลยนะใหญ่โตนะคะแล้วก็ แบบก็มีผู้สูงอายุหลายคนนะเออแต่พอดีว่าที่ที่เขาพามาเจอเพื่อเพื่อฟังเซสชั่นเนี่ยก็คงจะเป็นคนที่สามารถแบบเดินเหินได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็ได้คุยกับผู้สูงอายุหลายๆคนแล้วเอ๊ะ ก็ เกิดการคิดตกผลึกขึ้นมาว่าเฮ้ยในอนาคตอะเนาะพอช่วงที่เรามีอายุมากขึ้นแล้วอย่างเงี้ยเออ เราจะยังคงสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข นะไม่ว่าจะเป็นทั้งสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพกายได้หรือเปล่านะคะโอเคอ่าขอบคุณคุณบัวผู้วางใจในบุญนะจากอ่าส่งฮาร์ดมีมาจอยทีมกันนะคะเนาะอ่าโอเคเช็คก่อนนิดนึงภาพชัดเสียงชัดไหมนะถ้าภาพชัดเสียงชัดฝากกดหนึ่งนะหรือจะพิมพ์บอกก็ได้ว่าชัดไม่ชัดนะจะได้ปรับกันนะคะเนาะ โอเคนี่แหละอ่ะก็คือทีนี้หมอก็ไปให้ความรู้ที่บ้านบางแคใช่ไหมแล้วก็เอ้ย เห็นว่า พออายุเรามากขึ้นเรื่อยๆคือทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตามถูกไหม ชีวิตเรามันจะผูกกับการตั้งแต่สมัยเด็กๆทุกคนอ่ะทุกคนลองฟังแล้วดูว่าคิดยังไงอ่ะขอบคุณค่ะภาพชัดเสียงชัดเนาะเดี๋ยวไปต่อ ทุกคนลองคิดตามไปด้วยกันเนาะว่า ตั้งแต่เราเด็กๆใช่ไหม เกิดมา เราจะได้รับการปลูกฝังว่ายังไงอ่าเราก็จะได้รับการปลูกฝังว่า ตั้งใจเรียนใช่ไหมตั้งใจเรียน ให้คะแนนดีๆเรียนจบมาแล้วก็ทำงานใช่ไหมทำงานตอนทำงานอยู่ในบริษัทเราก็ถูกปลูกฝังว่าเราต้องใจต้องตั้งใจทำงาน ทำงานให้ดีแล้วเราก็จะได้เพิ่มเงินเดือน ใช่ไหมคะไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งใช้ชีวิตไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราก็เกษียณ แล้วเราก็เอาเงินทั้งหมดที่เราได้มาเนี่ยจากการทำงานเก็บหอมรอมริบต่างๆมาใช้หลังเกษียณนะเนาะ ถูกปะ แล้วทีนี้เนี่ยคำถามก็คือ สุดท้ายแล้วใช้ชีวิตมาอย่างเงี้ย ตามที่เราได้รับการปลูกฝังกันมา จริงๆแล้วอะ บั้นปลาย พอมองย้อนกลับมาเนี่ย เรามีความสุขกับชีวิตเราจริงๆหรือเปล่า อ่า นี่คือคำถามสำคัญของไลฟ์นี้เลยที่อยากจะตั้งเอาไว้ อันนี้เป็นประโยคที่หมอได้ฟังจาก เอ่อ แอดทอยนะ แอดมินทอย Data Locky นะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่รู้ไปเอาประโยคนี้มาจากไหนเหมือนกันนะ เขาบอกว่าเราทุกคนเนี่ยจริงๆอ่ะ ตายไปแล้วตอนอายุยี่สิบห้า แต่ถูกฝังเนี่ยตอนอายุแปดสิบ ประโยคนี้มันแบบ hit me hard เลยนะ มัน hit me hard เลยนะ อืม ก็คืออะไร ประโยคนี้ทุกคนฟังแล้วเข้าใจไหมว่ามันคืออะไร คือเราเนี่ยใช้ชีวิตมาเรื่อยๆใช่ไหม จนเรียนจบ ฝันอะไรก็ไม่รู้อะ แต่สุดท้ายเราจะต้องเข้าสู่ระบบการทำงานที่ทำงานเป็นรูทีน ตื่นเช้ามาทำงานกลับมานอน ตื่นเช้ามาทำงานกลับมานอนวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันเป็นรูทีนอะทุกคน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความฝันความสุขต่างๆของเราอะ มันถูกกดลงไป มันถูกเก็บไว้ภายใต้ของพนักงานบริษัท ใดๆก็ตามคนหนึ่ง จริงๆแล้วชีวิตเรามันจบไปแล้วตั้งแต่อายุยี่สิบห้า แต่เราใช้ชีวิตเรื่อยๆ แบบไม่มีความหวัง แบบไม่มีความฝัน ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆจนวันหนึ่ง แล้วเราก็จบชีวิตไปจริงๆ ตอนอายุแปดสิบ แล้วก็ถูกฝังลงไปใต้ดิน แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเราตายไปแล้วตั้งแต่อายุยี่สิบห้า เออ เนาะ อ่ะ มันก็เลยเป็นที่มาที่หมออยากจะยกเรื่องนี้มาคุยกันว่า เอ๊ะ แล้วเราจะใช้ชีวิตได้ยังไง ให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆ จนไปถึงวันสุดท้าย ที่เรายังลืมตาดูโลกอยู่ อ่า นะ โอเค ต่อนะคะ ถ้าใครอยาก เอ่อ คือใน TikTok เนี่ย คือหมอพยายามหาวิธีที่จะยัดสไลด์ลงไป แต่ว่าหาไม่เจอนะ ใส่ได้แค่หน้าแรกนะ เผื่อว่าคนที่เข้ามาเขาจะได้รู้ว่า เอ้ย เราคุยเรื่องอะไรกันนะ แต่ว่าก็จะพูดไปเรื่อยๆนะ ให้ทุกคนฟัง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นสไลด์เนี่ย ก็ไปดูได้ทาง YouTube นะ อ่ะ ต่อ ทีนี้ค่ะทุกคน ก็ชวนทุกคนคุยเนาะ สามคนที่อยู่นะ ตอบได้เลยนะ ว่าทุกคนคิดว่า ทุกคนคิดว่าแต่ละช่วงวัยอ่ะ ความสุขของเราอ่ะ มันเหมือนกันหรือเปล่า อ่า ทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง แต่ละช่วงวัยอ่ะ ความสุขของเรามันเหมือนกันหรือเปล่า อ่ะ คิดยังไงลองพิมพ์ตอบมาได้ ไม่มีถูกไม่มีผิด ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ อ่า ลองพิมพ์ตอบกันมาได้ค่ะ คิดไงบ้าง คิดไงบ้าง คิดว่าแต่ละช่วงวัยอ่ะ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขได้อ่ะ มันเหมือนกันหรือเปล่า อืม โอเค อ่า คุณอะอะโวนเลีย ขออนุญาตถ้าหมอพูดชื่อผิดนะ อ่า หมอพูดถึงเรื่องว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขไปจนถึงบั้นปลายของชีวิตได้ อ่า นะ คำถามก็คือถามว่าทุกคนคิดว่าแต่ละช่วงวัยของเราอะความสุขมันเหมือนกันหรือเปล่า เออ หมอคิดว่าคำตอบมันก็น่าจะชัดอยู่ถูกปะคำตอบก็คือแต่ละช่วงวัยอะความสุขมันไม่เหมือนกันทุกคนถูกไหม ลองคิดภาพสมัยตอนเราเด็กๆ สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขคืออะไรบ้าง แน่นอนก็คงจะเป็นอ่ะการวิ่งเล่นใช่ไหมได้วิ่งเล่น ได้กินของอร่อยๆใช่ไหมอ่าได้คุยกับเพื่อนได้เล่นกับเพื่อนอันนี้ก็เรียกว่าความสุขแหละ แต่พอเราโตขึ้น สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขได้มันก็เปลี่ยนแปลงไป เนาะอืม ทีเนี้ยก็จะขอยก อ่าคุณเรียบอกว่าบางครั้งก็แย่บางครั้งก็ดี อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะแต่ละช่วงวัยอ่ะความสุขของเรามันแตกต่างกัน มันไม่เหมือนกันทุกคนนะคะเนาะอ่ะทีเนี้ยก็เลยมีเขาเรียกว่าเป็นนักจิตวิทยาคนหนึ่งเขาชื่อว่าอีริกอีริกสัน อ่าอีริกอีริกสันเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะแต่ละช่วงวัยอ่ะมันค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าความสุขของแต่ละช่วงวัยอ่ะมันแตกต่างกัน อ่า ทีนี้อยากให้ทุกคนลองพิมพ์มานิดนึงหมออยากจะซาวเสียงจะได้พูดให้จำเพาะเจาะจงกับแต่ละคนที่ฟังอยู่ตรงเนี้ยว่า ทุกคนคิดว่า ตอนเออไม่ใช่ว่าตอนเนี้ยแต่ละคนอ่ะอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่อาจจะบอกมาเป็นเลขหลักหลักสิบก็ได้นะอ่าสามสิบสี่สิบห้าสิบอะไรก็ว่าไปลองดูว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่แล้วแต่ละช่วงวัยอ่ะความสุขมันจะแตกต่างกันอันนี้ตามหลักจิตวิทยาเลยนะอ่าโอเคอ่าคุณทิปปี้คุณทิปปี้เจบอกว่าอยู่ในหลักสี่สิบนะอยู่ในหลักสี่สิบนะอ่ะเดี๋ยวหมอจะพูดบางช่วงนะก็คือถ้าเกิดว่าคนที่ฟังอยู่ในช่วงไหนก็เดี๋ยวพูดช่วงนั้นไปแล้วก็อาจจะเน้นช่วงที่อายุเยอะๆหน่อยเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าโชคดีถ้าโชคดีเราก็จะมีชีวิตไปถึงอายุนั้น เนาะแล้วเราจะได้มาวางแผนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้ชีวิตในบั้นปลายของเรามันสามารถที่จะมีความสุขได้เอออ่ะ ทิปปี้คุณทิปปี้บอกว่าสี่สิบอ่ะเรามีสี่สิบอาวเลียเอ้ยสิบสองเองเหรอจริงๆ สิบสองนะอ่าแล้วก็คุณบัวคุณบัวผู้วางใจในบุญอายุ ห้าสิบอ่าหลักห้านะโอเคเรามีตั้งแต่หลักสิบนะไปถึงหลักสี่หลักห้านะคะเนาะแล้วก็เกินไปถึงมาพูดไปถึงคนที่อายุหกสิบด้วยนะอ่ะระหว่างนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ไม่ได้เคยเจอกันมาก่อนนะก็กด follow กันไว้ได้นะในอนาคตเราจะได้เจอกันนะคะเนาะอ่ะ โอเค อันเนี้ยเรียกว่าเป็นหลักทางจิตวิทยานะ ทุกคนคิดยังไงลองคุยกันลองแชร์กันดูได้ในไลฟ์นี้เราเปิดพื้นที่กันเต็มที่นะคะนะวันนี้หมอก็มาคุยเรื่องนี้แหละว่าคิดว่าเป็นเรื่องที่แบบสำคัญอะมันไม่มีโรงเรียนที่ไหนสอนอะมหาลัยก็ไม่สอนจริงไหมถ้าเราไม่ได้ตั้งใจเลือกไปเรียนแบบ positive psychology อะไรเงี้ยไม่มีนะถูกปะเพราะเขาต้องการที่จะพูดยังไงพูดแล้วจะดู negative พูดแล้วจะดู dark นิดหนึ่งก็คือมหาลัยโรงเรียนและมหาลัยส่งเสริมให้เราเติบโตกลายไปเป็นฟันเฟืองหนึ่งของสังคม ฟันเฟืองหนึ่งของระบบเอาพูดกันตามตรง ให้เราเข้าไปเป็นฟันเฟืองในระบบ แล้วเราทำงานเพื่อ drive บริษัทนั้นๆ drive เศรษฐกิจ แล้วสุดท้ายพอคุณเกษียณจบออกไปจะเป็นยังไงไม่รู้แล้วคุณต้องไปวางแผนเอาเองถูกปะเพราะฉะนั้นเราจะมาคุยกันเรื่องเนี้ยว่าถ้าเรารู้เรื่องนี้ตั้งแต่วันนี้เลย เราจะวางแผนชีวิตของเราแตกต่างจากเดิมยังไง เราจะใช้ชีวิตของเราแตกต่างจากเดิมยังไงนะ เออ อันนี้อยากให้ทุกคนได้มาฟังกันนะคะเนาะ โอเค ต่อนะ หลักสิบขอเริ่มที่เด็กน้อยที่สุดก่อน อ่า เมื่อกี้มีน้องอโวอโวเลียนะ เด็กน้อยที่สุด สิบสอง อ่า หนูไปสิบสองปีนะคะ สิบสองปีอันเนี้ยก็คือกำลังถ้าพูดง่ายๆก็น่าจะอยู่ช่วงประมาณมหนึ่งปหกไหมอ่า มหนึ่งหรือปหกประมาณเนี้ยนะคะเนาะ เป็นวัยเรียน เป็นวัยเรียนนะ วัยเรียนมาดูกันนิดนึง อ่ะ วัยเรียนอันเนี้ยเป็นช่วงที่กำลังค้นหาตัวตน พูดเลยว่ากำลังเป็นช่วงที่แบบกำลังเข้าสู่ระยะวัยรุ่น อ่า ถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านช่วงนี้มาแล้วนะ คิดว่าความสุขของวัยเนี้ยคืออะไรก็พิมพ์มา พิมพ์มาบอกคุยกันในคอมเมนต์ได้นะ ว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงบ้างเนาะ ถ้าตามของอีริก อีริกสันเนี่ย ที่เป็นเกี่ยวกับเรียกว่าชื่อ psychosocial นะ theory นะคะ ทฤษฎีทางจิตวิทยาสังคมเนี่ย เขาบอกว่าอะไร ถ้าเป็นวัยเนี้ย เป็นระยะวัยที่ที่น้องอโวเลียเนี่ยกำลังเริ่มค้นหาตัวตน กำลังมีความสุขที่จะได้เริ่มทดลองในสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเด็กวัยเนี้ยกล้าพูดกล้าคิดกล้าลองทำเนาะเขาไม่ไม่ค่อยมองด้านความกลัวสักเท่าไหร่ เพราะเขากล้าเขาอยากที่จะ explore สิ่งต่างๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาได้รับโอกาสในการได้เรียนรู้ไม่ถูกจำกัดต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย จะทำให้เขามีความสุข และทำให้เขาก้าวหน้า ทำให้เขาเติบโตต่อไปในอนาคตได้อย่างดี ถูกไหม น้องเลยคิดยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าตัวเราเองเนี่ย ในวัยสิบ สิบสองปีเนี่ย ระยะเนี้ยมันจะแบ่งเป็น ห้าถึงสิบสาม ปีเลยนะ ตั้งแต่ ห้า ขวบถึง สิบสาม ปี ถ้าใครมีลูกฟังอยู่เอาไปใช้ได้เลย เราปล่อยให้เขาได้ explore เราปล่อยให้เขาได้ explore ค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ อยากลองทำอะไรทำ ถ้าความเสี่ยงมันไม่มากเกินไปนักนะ ทำเลย ทำเต็มที่ ช่วงนี้มันจะเป็นรากฐานของบุคลิกภาพ เออ นะ เนี่ยแหละ อันเนี้ยคือความสุข ถ้าเราได้ปลดปล่อย ได้ลองทำอะไรต่างๆ เนี่ย มันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง คือ self esteem ที่ดี เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ช่วงเวลาที่สำคัญนะคะ เนาะ อ่ะ มี มี มีอายุเท่าไหร่อีก เมื่อกี้นี้มีหลักสี่ มีหลักสี่ มีหลักสี่ คุณทิปปี้ คุณทิปปี้หลักสี่ อ่า อันนี้จะเป็นระยะที่ค่อนข้างกว้างนิดนึงก็คือ ยี่สิบ ปี ช่วงที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี ทุกคนคิดว่าความสุขคืออะไร แน่นอน วัย ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ย มันจะเป็นวัยที่เราเริ่มเข้าสู่ระยะ จะเข้าค่อนข้างจบใกล้จบการเรียนละ แล้วเข้าสู่ระยะการทำงาน อ่า นะ จะเข้าสู่ระยะการทำงานแหละ เนาะ เพราะฉะนั้นระยะเนี้ยเป็นระยะที่แบบเขา form personality อ่ะ เขาพัฒนาบุคลิกภาพมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว จะเข้าสู่ระยะการทำงาน แล้วก็เข้าสู่ระยะอะไร อ่า คุณชาสวัสดีค่ะ นะ วันนี้มาคุยเรื่องของความสุขนะ เราจะทำยังไงให้มีความสุขได้เนาะ หรือคุณชาลองเอาไปดูได้ก็ว่าแบบ อ่ะ ตอนนี้ลูกเราอยู่ในวัยไหนนะ เราจะทำยังไงให้ ให้เราแล้วก็ลูกเราอะสามารถมีความสุขได้ ในการใช้ชีวิตรวมไปถึงจนบั้นปลายของชีวิตได้เลยนะ อ่ะ โอเค ใครเพิ่งมาเจอกันอย่าลืม follow กันด้วยนะ นะ ไลค์แชร์ได้หมดเลยนะคะเนาะ จะได้ให้หลายๆคนเข้ามาฟังเรื่องนี้ไม่มีสอนที่โรงเรียน ไม่มีสอนที่มหาลัย เมื่อกี้หมอพูดไปแล้วว่าเหตุผลทำไม นะ เราเพราะฉะนั้นเราเนี่ยแหละที่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนเรียนรู้พัฒนาทักษะในการที่จะสร้างความสุขให้กับชีวิตของตัวเรา เออ อ่ะ ต่อ เมื่อกี้คุณทิปปี้บอกว่าเราอยู่ที่อายุ สี่สิบ ปีใช่ปะ มันเป็นช่วงวัยที่เรากำลังเริ่มต้นทำงานหรือทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเลยนะที่สำคัญก็คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เราต้องมีการพัฒนาความสัมพันธ์ อ่า เขาเรียกว่าเป็น intimate relationship ทุกคน intimate relationship ไม่ว่าจะเป็นทาง romantic relationship นะ ก็คือด้านของคู่ครองใช่ปะ หรืออาจจะเป็นด้านของ relationship ทางฝั่ง friend ก็ได้ เรามี friend นะ friend นะไม่ใช่แฟน เรามี friend นะ เรามีเพื่อน หรือเรามีคนที่เราสามารถแบบ ไว้ใจหรือพึ่งพาได้หรือเปล่า อ่า ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ลองถามตัวเองได้นะ ว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีปัญหาเกิดขึ้น เรามีความไม่สบายใจเกิดขึ้นน่ะ มันมีไหม คนที่เราคิดว่าเราจะสามารถไปปรึกษาหารือได้ เออ คนที่เราจะโทรไปหาเขาได้ในวันที่เรารู้สึกลำบากใจ อ่า พวกนี้แหละนะ มันเป็นระยะที่แบบถ้าเกิดว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีได้ นะ ไม่ว่าจะเป็นกับคนอื่นหรือจริงๆอ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองอ่ะ เรารู้จักตัวเองมากเพียงพอแล้วหรือยังนะ อ่า พวกเนี้ยนะ มันทำให้เราสามารถมีความสุขในระยะเนี้ย แล้วส่งต่อไปยังระยะอายุมากขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ เมื่อกี้พูดถึง relationship ไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ถึงงานเหมือนกัน อ่ะ งานหมอคุณเคยพูดไปในเรื่องของตัว burn out ไปแล้ว แต่มัน relate กัน ก็คือ สิ่งที่เราทำอ่ะ งานที่เราทำอยู่ตอนเนี้ย มันตอบ value ในใจของเราหรือเปล่า เราตื่นมาทุกวันเพื่อมาทำงานอ่ะ งานนั้นน่ะ มันทำให้เรารู้สึกแบบมีแรง อยากที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรหรือเปล่า เออ อันนี้สำคัญนะ เพราะงานเนี้ยมันจะเริ่มตั้งแต่อายุยี่สิบใช่ไหม จนไปถึงอายุหกสิบเลย เออ แต่ช่วงประมาณ สามสิบ สี่สิบ นั่นแหละ มันจะเป็นช่วงวัยที่เรากลับมาถามตัวเอง คุณทิปปี้ลองสังเกตดูนะว่าตอนนั้นตัวเองมีโมเมนต์นี้ไหมว่า เราจะถามตัวเองอะว่าเฮ้ย เราเนี่ยตื่นขึ้นมาทำงานในทุกๆวันน่ะ งานเนี้ยมันตอบคุณค่าอะไรในใจเราบ้าง ถ้าไม่เคยถามหมออยากให้ลองถามนะ เจ็ดคนที่ฟังอยู่ตรงเนี้ยลองดู นะ อยากให้ลองถามดูว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทุกวันเนี้ย มันตอบคุณค่าอะไร มันทำให้เรารู้สึกมีแรงที่อยากจะไปทำมันหรือเปล่า อ่า นะ โอเค อันนี้คือระยะ ยี่สิบถึงสี่สิบ แหละเนาะ แล้วก็คุณบัว อ่ะ คุณบัวผู้วางใจในบุญบอกว่าหลักห้าค่ะ หลักห้าเนี่ย จะเข้าสู่เขาเรียกว่าระยะวัยกลางคนแหละ ก็คือ สี่สิบถึงหกสิบ ปี สี่สิบถึงหกสิบ ปี จะเป็นช่วงเวลาที่เราทำงานมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ถ้าอยู่ในบริษัทก็ค่อนข้างจะเป็นระดับพวก manager ขึ้นไปแล้วถูกไหม หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าทำธุรกิจก็อ่ะน่าจะอยู่ตัวมาสักระยะหนึ่งแหละ ระยะเนี้ยเป็นระยะที่เราจะมีความสุขนะ ถ้าเกิดว่าเราได้เริ่มส่งต่ออะไรให้กับคนอื่นๆ ทุกคนถ้าถ้าทุกคนอยู่ใน Facebook อ่า หรือว่าตามข่าวอะไรเงี้ย เราจะเห็นว่าแบบเนี่ย คนที่มาอายุระดับเนี้ยมักจะโพสต์ มักจะแชร์ สิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้ต่างๆ อ่า ผมคิดว่าคุณบัวก็น่าจะมีเหมือนกันเนาะ เราอยากที่จะสอน เราอยากที่จะบอกเล่าประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาในอดีต ว่าเราเรียนรู้มาแล้วว่า เฮ้ย ทำอย่างเงี้ยมันเจ็บ ทำอย่างเงี้ยมันสบายกว่าว่ะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราได้ได้แชร์ สิ่งที่เราได้เรียนรู้มา อันเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ เราเป็นคนที่มีคุณค่า ต่อใครสักคนหนึ่ง อ่า นะ อันเนี้ยเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวนะ โอเคขอบคุณมากอ่ะมีมา follow กันนะจากอ่ะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด follow กันได้นะคะเนาะ ต่อ อ๋อเอาวอลลี่บอกว่าเลื่อนมาเจองงอยู่เลยว่าพี่เล่าเรื่องอะไรมาครั้งแรกค่ะ หนูเป็นเด็กที่ อ้าวขอบคุณคุณทิปปี้นะ ขอบคุณคุณทิปปี้นะเนาะหมอคิดว่าน่าจะ